สวัสดีครับต้อมแทรคเตอร์โคราชครับมาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับรถไถนำเข้าเก่าญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้เก่าญี่ปุ่นทุกคันครับเก่าญี่ปุ่นแท้ครับตัวนี้ยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับผมรอบนี้มีเดี๋ยวไล่เป็นทีละคันเลยแล้วกันนะครับ นะครับ สำหรับคันแรกนะครับผม เป็นฮิโนโมโตะนะครับฮิโนโมโตะ อี สิบแปด รุ่นนี้สิบแปดแรงนะครับผมเพลาเดียวคันนี้มาพร้อมกับโรตารี่นะครับมาพร้อมกับโรตารี่ตัวนี้สภาพยางดีนะครับใช้งาน น้อยนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงแต่เบาะขาดนะครับผมตัวนี้มีโรตารี่ให้นะครับเป็นรถเพลาเดียวสิบแปดแรงม้านะครับสองสูบนะครับฮิโนโมโต้นะครับผม เอ่อเอ่อพอดีมีคำถามมานะครับเอ๊ะทำไมชั่วโมงใช้งานน้อยแต่สภาพรถมันโทรมจังนะครับ อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับรถทางญี่ปุ่นพอเขาเลิกใช้แล้วมันจะมีอยู่อยู่สองแบบนะครับคือแบบหนึ่งก็จอดในโกดังกับสองจอดตากแดดนะครับไอตัวที่โทรมๆนี้จะเป็นจอดตากแดดนะครับพวกนี้จอดกลางแจ้งนะครับพวกนี้จอดกลางแจ้งสภาพรถก็จะเลย มีสีไม่ค่อยสวยนะครับมีสนิมบ้างนะครับอันนี้คือตามสภาพนะครับฮิโนโมโต้นะครับ ตัวนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฮิโนสองสูบนะครับเพลาเดียวนะครับ นะครับตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวที่สองนะครับคันที่สองเป็น อิซากินะครับ ที ยู สองร้อย เอฟ นะครับตัวนี้เป็นสองเพลา ขับสี่ตัวนี้สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับผมแต่ว่าตัวเครื่องดีอยู่นะครับเครื่องดีแต่ว่าตัวนี้จอดกลางแจ้งนะครับผมตัวนี้จอดกลางแจ้งนะครับตัวนี้มีโรตารี่ด้วยนะครับ ที ยู สองร้อย เอฟ นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูข้างหลังนะครับตัวนี้ นะนะครับ ตัวนี้มีมีโลด้วยนะครับมีโรตารี่ด้วยแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตัวฮิโนโมโตะเหมือนกันมีโรตารี่ด้วยแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตัวนี้ ที ยู สองร้อย เอฟ นะครับยี่สิบแรงม้าครับสองเพลานะครับผมตัวนี้ใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับแต่สภาพจอดกลางแจ้งจะเป็นประมาณนี้นะครับจอดกลางแจ้งนานจอดหลายปีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันที่สามนะครับอิเซกิ รุ่น ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับผมสิบหกแรงม้าเครื่องยนต์สองสูบ นะครับเครื่องยนต์สองสูบสอง เอ บี นะครับตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับผมเพลาเดียวพร้อมโรตารี่นะครับอิเซกิสิบหกแรงครับ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงสำหรับคันนี้มีโรตารี่ด้วยแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับโรตารี่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับแต่ว่าตัวยางล้อหน้ายางรั่วนะครับเดี๋ยวผมปะให้นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอิซากิ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับผม คันที่สี่นะครับคันที่สี่ คันที่สี่เป็นคูโบต้า บี ห้าพัน นะครับตัวนี้ตัวเล็กนะครับสิบเอ็ดแรงม้าสองเพลา นะครับผมมาพร้อมกับโรตารี่เก้าสิบเซนตัวนี้เข้าร่องอ้อยได้นะครับผมความกว้าง รวมๆประมาณหนึ่งเมตรนะครับความกว้างรถประมาณหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่าแต่สีไม่สวยเช่นเคยนะครับเพราะว่าตัวนี้พวกนี้จอดกลางแจ้งนะครับผม B คูโบต้า บี ห้าพัน นะครับผม นะครับอันนี้ยางรั่วเดี๋ยวผมปะให้นะครับ บี ห้าพัน นะครับมาเดี๋ยวพาดูโรตารี่อันนี้ระบบใช้งานได้ปกตินะครับยกขึ้นยกลงนะครับเกียร์ เดินหน้าเกียร์ถอยใช้งานได้หมดนะครับตัวนี้นะครับคูโบต้า บี ห้าพัน นะครับ อ่าพวกนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เป็นนำเข้าญี่ปุ่นนะครับยังไม่เคยใช้งานในประเทศไทยนะครับย้ำนะครับทุกคันยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับผม นะครับคูโบต้า บี ห้าพัน นะครับผมคันเล็กจิ๋ว นะครับเข้าร่องอ้อยนะครับเข้าร่องผักนะครับพวกนี้นะครับ คันนี้ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโรตารี่นะครับผม คันที่ห้าครับเป็นอิซากิ ที ยู หนึ่งแปดศูนย์ นะครับผมตัวนี้เพลาเดียว นะครับยางหลังดีนะครับ ยางหน้าพอใช้ได้นะครับตัวนี้สีสวยนะครับตัวนี้สีใช้ได้อยู่นะครับผม อิซากิ ที ยู หนึ่งแปดศูนย์ นะครับสิบแปดแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบดีเซลนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงใช้งาน แปดร้อยสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมแปดร้อยสิบสี่ชั่วโมงตัวนี้ตัวเปล่านะครับตัวนี้ตัวเปล่าพอดีผมถอดโรตารี่ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ตัวเปล่านะครับ อิซากินะครับยางหลังดีมากนะครับยางหลังมีแขนนะครับแขนยกนะครับระบบแขนยก นะครับตัวนี้นะครับ อิซากินะครับดูรอบๆคันนะครับ สีพอใช้ได้นะครับตัวนี้สีสีโอเคอยู่นะครับ อิซากิ ที ยู หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ที ยู หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ที ยู หนึ่งแปดศูนย์ อิซากินะครับ คันที่หกนะครับคันที่หกเป็นอิซากิเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็น ที ยู หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ body นี้นิยมนะครับหน้าตาประมาณนี้นิยมนะครับตัวนี้เป็นสิบเจ็ดแรงม้าสามสูบนะครับผมเครื่องยนต์สามสูบเพลาเดียวนะครับผมอิซากิ ที ยู หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับผม ตัวนี้รู้สึกจะชั่วโมงใช้งานมาแค่ห้าร้อยสี่สิบกว่าชั่วโมงนะครับห้าร้อยสี่สิบชั่วโมง นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังฮะตัวนี้มีโรตารี่ให้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับอิซากิ ที ยู หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้สภาพยางโอเคอยู่นะครับมีแตกลายงานนิดหน่อยนะครับตามธรรมดาของรถจอดตากแดดนะครับ นะครับตัวสภาพโดยรวมนะครับ ด้านหลังนะแขนแขนยกนะครับตัวเบาะเบอะนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวแตกข้างนึงนะครับตัวนี้นะครับ รถที่ผมขายทุกคันนะครับจะเป็นรถขายตามสภาพนะครับรถผมจะไม่ไม่ทำสีนะครับผมให้ลูกค้าเห็นสภาพจริงๆของมันนะครับ นะครับจะได้รู้ว่าราคาที่ตั้งนี้เหมาะสมกับสีมันนะครับ นะครับ ที ยู หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับคันนี้พร้อมโรตารี่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับมาดูคันที่เจ็ดนะครับคันนี้สีส้มแป๊ดมาเลยนะครับคันนี้ อ่าเป็นคูโบต้านะครับ แอล วัน หนึ่งเก้าห้านะครับ สิบเก้าแรงสองเพลานะครับผมของคูโบต้านะครับคันนี้สวยนะครับคันนี้สวยเลยนะครับ นะครับคูโบต้า แอล วัน หนึ่งเก้าห้านะครับรุ่นนี้นิยมในไทยนะครับ แอล วัน นะครับตัวนี้คนใช้เยอะนะครับผมนะครับตัวนี้คันนี้สีเดิมนะครับพวกนี้สีเดิมหมดนะครับ สีเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงใช้งานแปดร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับแปดร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับ มาดูข้างหลังนะครับยางหน้ายางหลังพอใช้ได้นะครับยางมีแตกลายงาบ้างนะครับตามธรรมดานะครับแต่ว่าตัวข้างหลังมีซึมๆนิดนึงตัวซีลด้านซ้ายนะครับอันนี้ผมเรียนตามตรงๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ย้อมนะครับผมพวกนี้นะครับ สภาพรถที่แจ้งเป็นสภาพจริงๆนะครับเราไม่มีการทำนะครับอันนี้คือให้ลูกค้ามั่นใจในสภาพได้ว่าของนี้จากญี่ปุ่นแน่นอนนะครับผม คูโบต้า แอล วัน หนึ่งเก้าห้า นะครับผม โอเคคันนี้สวยนะครับคันนี้สวยนะครับ คูโบต้า แอล วัน นะครับสิบเก้าแรงสองเพลานะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม แอล วัน หนึ่งเก้าห้า นะครับ ถัดมาคันที่แปดนะครับคันนี้ใหญ่นะครับคันนี้ใหญ่เลยนะครับเป็นของอิซากินะครับอิซากิรุ่น ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้สามสิบสองแรงม้านะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อสองเท่านะครับ ตัวนี้คันใหญ่นะคันใหญ่เลยแหละนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับอีซูซุเครื่องสี่สูบนะครับผม ตัวนี้เครื่องสี่สูบสี่สูบเต็มๆนะไม่ต้องพึ่งเทอร์โบครับตัวนี้สี่สูบเพียวๆเลยแรงเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพจากญี่ปุ่นมาเลยฮะตัวนี้นะครับ อิซากิ ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ชั่วโมงใช้งาน ผมดูนิดนึงนะครับ อ๋อชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้จอดกลางแจ้งนะครับ จอดกลางแจ้งนะครับยางยางหน้าดีทั้งคู่นะครับยางหลังเริ่มมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆนะครับผม อันนี้สภาพจริงๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอิซากิสามสิบสองแรง ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ตัวเปล่านะครับตัวรถอย่างเดียวนะครับผมอิซากินะครับสามสองศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ไถไร่ งานไร่นี่ถนัดตัวนี้ครับตัวนี้เหมาะกับงานไถไร่นะครับงานไร่งานหน้ากว้างๆนะครับเพราะตัวรถค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวรถนี่เบ้อเร่อเลยนะฮะใหญ่มากนะครับนะครับตัวนี้ นะครับ ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคาของ ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ ที แอล สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบ เอส สามสิบสอง แรง คันถัดมานะครับอันนี้รถค้างสต็อกนะครับ อ่าเป็นอิซากิ ที จี ห้าห้าสาม ห้าสิบ สามแรงม้าโอ้ขอขอโทษทีก็ห้าสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้เครื่องสี่สูบนะครับเครื่องเปอร์กินนะครับตัวนี้ นะครับ อ่าตัวนี้อ่า ราคานะครับราคาขายเดี๋ยว อ่าราคาขายแจ้งหลังไมค์อีกทีนะครับตัวนี้ นะครับ โอเคดูตัวคันที่เอ่อคันที่น่าจะคันที่สิบนะ อ่าโอเคมาดูคันถัดมานะครับของคูโบต้านะครับ แอล วัน ยี่สิบนะครับ แอล วัน ยี่สิบแรงนะครับตัวนี้ นิยมคันนี้เป็นท่อตั้งนะครับค่อนข้างนิยมนะครับสามสูบนะครับ นะครับตัวนี้นะครับสภาพรถจอดกลางแจ้งนะครับจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ มีโรตารี่ด้วยนะครับ แอล วัน ยี่สิบนะครับตัวนี้นะครับยางหลังพอใช้ได้ครับยางหน้าพอใช้ได้นะครับผม นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับมีผุบ้างครับมีผุบ้างนะครับ มีผุตามตามอายุที่มันจอดตากแดดนานนะครับพวกนี้จอดกลางแจ้งนานนะครับ นะครับชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับ แอล วัน ยี่สิบ คันนี้นะครับผม รถเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับมาถึงเมื่อวานนะครับคันนี้ครับคูโบต้าซันชาย แอล วัน ยี่สิบ นะครับ รถยอดนิยมของชาวไร่นะครับตัวนี้ แอล วัน ยี่สิบ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมพร้อมโรตารี่หนึ่งตัวนะครับ นะครับมาดูคันถัดมานะครับอิซากินะครับ ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมสิบเก้าแรงเพลาเดียวนะครับตัวนี้ รถตัวเปล่านะครับรถตัวรถอย่างเดียวนะครับโรตารี่โรตารี่เขาซื้อไปแล้วนะครับถอดขายไปแล้วนะครับผมตัวนี้ ชั่วโมงใช้งานนะครับสองร้อยหกสิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้จอดนานฮะจอดนานมากนะครับเลย รถใช้งานน้อยแต่ว่าจอดกลางแจ้งนานจะเป็นสีจะค่อนข้างสีไม่ค่อยสวยนะครับผมตัวนี้นะครับ ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เพลาเดียวนะครับตัวนี้เพลาเดียวนะครับ ฝาข้างครบฝาหน้าครบนะครับระบบใช้งานได้ปกตินะครับเกียร์นะครับระบบ ยกหางนะครับเกียร์ถอยนะครับ นะครับคันนี้นะครับ ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถอย่างเดียวนะครับตัวนี้ตัวรถอย่างเดียวนะครับ มาดูคันจิ๋วครับคันเล็กนะครับตัวนี้คันเล็ก ตัวนี้เหมาะกับงาน เข้าร่องอ้อยน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น น่าจะกว้างแค่เมตรเดียวนะครับเป็นอิซากินะครับรุ่น ที ยู หนึ่งสามเจ็ดนะครับสิบสามแรงม้านะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่นะครับสองเพลานะครับผม ใช้งานก็ไม่เยอะนะคันนี้คันนี้สภาพสวยนะครับ อิซากินะครับสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ นะครับยางหน้าดียางหลังดีนะครับ นะครับใช้งานมาแค่สี่ร้อยหกสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ อิซากิ ที ยู หนึ่งสามเจ็ดนะครับหนึ่งสามเจ็ด ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมโลครับตัวนี้พร้อมโรตารี่ด้วยนะครับผม พร้อมโรตารี่ฮะ ที ยู หนึ่งสามเจ็ดนะครับสิบสามแรงม้านะครับผมรถเข้าร่องอ้อยนะครับ แล้วก็คันถัดมานะครับใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นอิซากิ ที แอล สองเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับผมตัวนี้สองเพลานะครับ สองเพลาตัวเปล่านะครับตัวอย่างเดียวนะครับ นะครับตัวนี้สภาพยางพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นนะครับพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นนะครับผม นะครับฝาหน้าครบนะครับตรงนี้ระบบใช้งานได้ปกตินะครับนะครับเกียร์เกินนะครับ อ่าตัวนี้ใช้งานมา สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพัน ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ที แอล สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับผมสำหรับตัว ที แอล สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นโฟล์คลิฟต์นะครับโฟล์คลิฟต์คันนี้นะครับตัวอันนี้ของ Toyota นะครับรุ่นยอดนิยมนะครับอ่าเป็นรุ่นเจ็ดนะครับรุ่นเจ็ด เอฟ จี สิบ นะครับใช้งานได้สองระบบทั้งแก๊สและ น้ำมันเบนซินนะครับผมตัวนี้ยกได้หนึ่งตันยกสูงสี่เมตรนะครับผม อ่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ลดลดราคาแล้วนะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับตัวนี้นะครับ อ๋อแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับอ่ามีผาน นะครับมีโรตารี่ตัวใหญ่นะครับ ที่เห็นเห็นอยู่นะครับอันนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ค่อนข้างมีหลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับจะเป็น รถอีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นอิซากินะครับ ที เอส นะครับ ที เอส สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ยี่สิบสี่แรงนะครับยี่สิบสี่แรงม้านะครับผม อ่าแต่ตัวนี้จะมี มีปุ้งกีตักหน้ามาด้วยนะครับมีปุ้งกีตักนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับผม ที เอส สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบสี่แรงม้าตัวนี้มีปุ้งกีตักด้วยรถคันค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับผม พร้อมตักนะครับตักยังไม่ได้ประกอบวางอยู่หน้าโฟล์คลิฟต์นู้นนะครับ ตัวนี้ตักยังไม่ได้ประกอบนะครับตัวนี้ หนึ่งแสน บาทนะครับพร้อม ตัวปุ้งกีตักยี่สิบสี่แรงนะครับตัวนี้เพลาเดียวนะครับผม โอเคแล้วก็มาดูคันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายนะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ คูโบต้านะครับ บี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับผมตัวนี้เป็นรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อสองเพลานะครับแต่ว่า ทางญี่ปุ่นเขาเอาไปแปลงเป็นรถตัดหญ้านะครับล้อเลยเป็นล้อเรียบตัดหญ้าบนกรีนนะครับบนสนามกอล์ฟนะครับตรงนี้ นะครับก็เลยจะล้อจะพิเศษหน่อยหนึ่งเหมาะสำหรับเอาไปตัดหญ้าครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาเบานะครับราคาเบาๆ บี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอฟ คูโบต้านะครับราคาอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ ตัวเปล่าๆนะครับสองเพลาครับผม นะครับ ส่วนโรตารี่สีน้ำเงินที่เห็นนี้เป็นโรตารี่ของรถที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับนะครับ นะครับอันนี้คือภาพรวมของ ร้านต้อมแทรคเตอร์นะครับณณเดือนนี้นะครับณเวลานี้นะครับผมมีสินค้าเท่าที่เห็นนะครับผมใครสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้าสี่หนึ่งหนึ่งหกนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งแจ้งกำหนดการนะครับนิดนึงนะครับ ลูกค้าที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาเลือกซื้อเข้ามาทดลองนะครับ กรุณาโทรมานัดล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่ว่างมามามาดูนะครับก็ถ้าว่างก็จะเป็นวันอาทิตย์ทั้งวันนะครับแล้วถ้าเป็นวันธรรมดาจะเป็นตั้งแต่สี่โมงเย็น นะครับหรือไม่ก็ตอนเช้าก่อนแปดโมงนะครับ นะครับตอนนี้ได้นะครับแต่ว่า ต้องขอความกรุณานะครับโทรมาเช็คกันก่อนนิดนึงเผื่อ มาแล้วรถไม่มีนะครับมาเช็คสินค้าก่อนว่ายังเหลืออยู่ไหมนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้คือภาพนะครับรวมของต้อมแทรคเตอร์นะครับของเดือนตุลาคมนี้นะครับผมรถมีเท่าที่เห็นนะครับผม สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่อรองนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ต้อมแทรคเตอร์โคราชสวัสดีครับ